Okay, true, but I didn't get.
เฮ้ย โอ้ fuck my bad what เฮ้ยมันดีว่ะ
Yeah, thing.
โอ้โหสามตัวบนเราแบบโหดจัดอะอยู่สี่ก็จะตี
Think he
อยู่ห้าพวกกูก็จะตี มาดิเพราะพวกกูมีเทพสงครามอยู่ในทีม กูไม่สน
Uh,
<laughs> พวกกูไม่สน ให้น้องพลสวัสดีครับพี่เจน สวัสดีค่ะฟังสวัสดีครับไอซ์บ็อกโอ้ no ไม่เอาตัวอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ไวเปอร์เอ้ยแต่ไอบ็อกเล่นไวเปอร์ก็ได้ โอเคอยู่ไอบ็อกไวเปอร์ได้ไม่แย่ไม่แย่มาดึกจัง <laughs> ดึกเหรอเพิ่งซ้อมเสร็จอะดี บีดปะบีดเลยเหรอโอ้โหสองห้าบีดสองห้าบีดสองห้าบีดตอนนั้นพี่ไม่ได้คิดอะไรมากนะแบบว่าพอพี่รู้ตำแหน่งห้าตัวแบบว่าพี่ได้ยินเสียงเขาทุกคนเลยอะพี่ก็เลยแบบว่าแค่เราต้องเลือกว่าเราจะยิงตัวไหนก่อนแล้วจะหลบตัวไหนอะไรเงี้ยแล้วแบบยิงตัวแรกเสร็จเราจะทำไงต่ออะไรเงี้ยเออเราต้องคิดคิดให้ไวอะครับแล้วก็ตัดสินใจให้เร็วแล้วก็อย่าลังเลครับผม I'm from Chinese I big fan of you of Scary oh thank you bro เจอน้องจริงอีกแล้ว <laughs> อันนี้กดกับจริงครับกดกับจริงหกสิบบิตหนูหมดแล้วหนูยกให้ทั้งหมดหนูยกทั้งหมดให้พี่อ่ะขอบคุณครับไฟฟู่น้องไฟไฟฟุปะไวเปอร์โนหนึ่งมาละอืมไม่โนหนึ่งแล้วดิตอนนี้โดนแย่งชิงตำแหน่งไปแล้วมั้ง <laughs> ทำไมบายถึงเป็น meta สอง smoke ตอนนี้งงมันก็แล้วแต่ทีมอยากจะเล่นเนอะแต่ว่า meta สอง smoke เพราะว่าไวเปอร์มันค่อนข้างเก่งครับบายด่านมันค่อนข้างไกลอะเกมรับอะมันเลยแบบมีสอง smoke ก็ดีแบบว่า smoke คนละ bomb อะไรเงี้ยพรุ่งนี้ไปนำเสนอโครงงานแล้วขอกำลังใจหน่อยค่ะสู้ๆนะครับก็ถ้าจะนำเสนอโครงงานก็อยากให้ใช้ความเข้าใจในการนำเสนอไม่อยากให้ท่องจำเพราะว่าถ้าท่องจำแล้วเราตื่นเต้นอ่ะเราจะลืมแต่ถ้าเราใช้ความเข้าใจเราจะพูดได้อย่างธรรมชาติสวัสดีจ้าตัวเองน้องติ้งสวัสดีพี่พลครับแผ่นรองเมาส์แบบเย็บขอบกับไม่เย็บขอบอันไหนดีกว่ากันเอาที่ถนัดดีกว่าแบบเรื่องแผ่นรองเมาส์มันค่อนข้างแบบว่ามันอยู่ที่เราถนัดล้วนๆเลยอะแบบแผ่นไหนมันก็ใช้ได้เว้ยแบบอยู่ที่ว่าเราถนัดหรือเปล่าแค่นั้นเองอะถ้าเราถนัดอะแผ่นไหนก็ใช้ได้ไม่ว่ามันจะเป็นของอะไรอะอยู่ที่ว่าเราถนัดไหมแค่นั้นเอง
Two B, two B. Sova Viper B.
Can I smoke up?
Wait, wait, wait. Two B.
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไม่ตายซ้ำไม่ตาย
Oh, they're going back.
ชิบหาย มันกลับจริง
They go back, I think. No, no sound.
Chamber still yellow. Yeah, he has trap.
Oh, they waiting for walk.
Here mid.
Oh, they walk.
เฮ้ยแม่งแฟด
Pushing, pushing, C T pushing.
โอ้โหมันมอมันมอซิโนเมต
One more C T.
Last player standing.
เย็ดลูแม่งดันมาแฟด
Wait.
โอ้โหใครมันเป็นใครมันเป็น ไอ จี แอล ทีมนู้นเอาจัด
Hello? Can you hear me, guys?
Yeah.
Yeah.
Sorry ya, my mic broken.
พี่ผมขับย้อมผมสีอะไรดีสีเขียวหรือสีเหยโอ้โหสีหอบได้ไหมสีหอบแทนแล้วกัน
One shot. Hey, wall up.
But but but
สีหอบ
no no he can't he can't.
มันเลยสีหอบ สีสีหอบ
Oh, I got tag, I got tag.
Oh, they coming back.
Careful, they maybe going back, going back.
Yeah, they can fall back.
I think one in B already, guys. Careful in B.
Well,
กลับอีกแล้วเหรอเชื่อมันโยกกันยับจังวะ
maybe kitchen, I think.
ตามจริงไปได้ยิงแน่นอนยกเว้นชีเจอ มายิงหลัง
No one A. No one A, no one A. I think it's B.
Planting, planting.
Spike planted.
โอ้ยไม่โดนหัวเลยว่ะ
Go, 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 go. Nice.
เจ็ดฮัฟ
Nailed them.
เอ่อวันบีเมนเบบี้เจ็ดเยลโล
Last player standing.
Oh, I think it's inside.
On site.
I think it's inside.
N T.
Reloading.
Wait, wait.
เฮ้ยเขาโยกกันยับเลยว่ะเออแชมเบอร์ can you play B
Oh, yeah, yeah.
One mid.
Scanning ahead.
โอ้ย
Found them.
คมจังวะ โอ้ shit guys what the fuck
Four, four, four.
Spike down.
So many, man.
I couldn't believe it.
สวยเอาอีกจริงเอาอีกโอ้
Two more.
ไม่ได้
Uh, one bell, I think.
เอาอีกเอาอีก
Last player standing.
Eighty,
One enemy
Last below.
One more.
remaining. Spike down A.
He was lower.
Nice คนบอกคนอยากเล่นมันไม่ให้คนเล่นเลยโอ้มันยิงผมคมจังวะ
Anyone have funds to spare?
เดินมาเม็ดบัก
Money,
เอาใหม่เราไม่ยอมผมจะไม่ยอมแพ้
Okay, bro.
ถ้ามันยิงเราแค่ต้องเอาคืน
I go jump, I go jump.
They will be, they will be.
ขอบคุณครับวีบี้ขอบคุณสำหรับ sub ครับผม
Gonna be like late.
Get out of my way.
มันเอาเพื่อนมาด้วยไอ้แชมเบอร์ไอ้เลวพอจะลงมาวัด มันเอาเพื่อนมาอีก เออ ตายซะ
Uh, Sova B main, Sova B main.
So many B man. So many B man.
One. I see one, I see one.
No, not only one. Ah.
ชูบีเมนจริงเอามันเพื่อน โอ้
Two, two.
หมายซ่อง
Last two, the last two. One more.
Crossing yellow. Wait.
He saw you, be careful สวัส
One enemy remaining.
Revealing area.
<laughs> ร้องสต็อปด้วยอะเฮียทรมานจัดอะ <laughs> ไอ้เหี้ย
Half half.
เค โอ บอกกูทรมานมากครับ ล้มแล้วก็โดนซ้
Shot dart.
ำในเดี๋ยวสกัดดาวลูกเมมดิ เจ็ตมันอัพดาบเมมเจ็ตอะไล่แชมเบอร์มันก็มาเทรด
I off A, I off A.
โถ่เอ้ย
You want me to shoot?
หนึ่งหนึ่งดีว่าเพื่อน
You want me to shoot?
Chamber have
You want me to shoot?
We can someone break scan.
Uh, recon? Yeah.
Oh, yeah, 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 yeah.
Yeah, yeah, yeah.
ไปบีดีกว่าเพื่อนอยู่เอเยอะเดวอลบีเดสโมก
You want to play? Let's play.
You wanna push A?
Uh, one one.
I rotate, I rotate.
Leave ah.
Oh, he's holding.
I'm up bell, I'm up bell, Jet.
It's holding mid with an op. Nice, one's one. They're towards A.
Chamber my ping.
Okay. Droning here, droning. They saw me ah.
One more A.
One more A.
Wall going down.
thirty seconds left.
Bomb A.
Bomb A.
Spike down A.
One gen. One gen I think.
Gen, gen, gen.
Gen, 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 gen.
One enemy remaining.
Should be there also. He was from. Last one pallet.
Right. Ah, anjing.
Ah. Ah.
Ready.
คม
Hey, one up. Let me go up, bro.
Need a drop.
โอ้โห อะไรวะเนี่ย
Hey, tekan, tekan.
เอาทุกอย่าง
Thanks.
เมาส์แพด เมาส์
Hey, no, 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 sell it, sell it, sell it.
โว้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 ดาว
แอมชาย
Jumbo, you want up, bro? I can tap you.
No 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 it's okay no no no
Up, up.
Can someone break A scan?
I break, I break, I know, I know up, I know up.
แผ่นรองเมาส์พี่เป็น control หรือ speed เป็น control ครับ มิทูบี
I scan.
มิทูบี
No B no sound.
I leave A.
มิทูบีมิทูบี coming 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 โอ้ย
One more one kitchen one kitchen.
ต้องปรับจอหน่อย
Below you, Sova.
One B main and one under. One kitchen.
Spike planted.
Nice. One B main, one kitchen. Still kitchen.
Where I kill kitchen.
I make sound ah, I make sound, I make sound.
Last player standing.
Kitchen.
My bad, my bad.
ไปบัต
Okay, man.
One gate, one gate.
Need a drop.
Can drop, Jing.
Thank you.
Reloading.
Anyone have funds to spare?
Jumbo. Never mind.
Viper, Viper.
Need a drop.
I have ulti.
Thanks.
Thank you.
You recon like can you recon left side? Left side, man.
Yeah, sure, yeah.
Recon ah. I push I put me.
นั่นจริงเก่งอ่ะไอเวเปอร์ทำไรเอ้ยแรงเกิน
Can we play retake? I have ulti. One more scan. You wanna push more? I can drone for you. Oh wait, wait, I'll drone you. Oh, he's orange cross behind you.
Boiler, boiler.
A screens.
Maybe rafters.
Yeah, maybe. Nice.
They're droning A, droning.
Very, very take B. Going in.
Wall scary, yeah.
Oh, yeah. More A. Go, go, go.
I got right side.
One enemy remaining.
Three.
eighty, eighty. Eighty.
One J.
อันติไม่ได้ใช้เลยเว้ย
Hey,
Can you drop him?
hey, Jumbo.
What?
I I play about this.
Okay, okay.
ใน stream มองเห็นเป้าผมปะวะ เป้าผมมันเป็นจุดสีดำอ่ะสวัสดีครับพี่พงศ์สวัสดีครับบอสตัน
Wanna push A? Reyna?
Huh?
Wanna push A? I recon him.
Right here.
And can someone break the scan for me? Okay, never mind, never mind. I can.
Scanning ahead.
Nothing. I think it's B.
Half daf.
Right here. I am the hunter!
Come on, kayo, kayo.
Can you can
I mark here, I mark here, I mark here.
I knew it. That's why.
Enemy remaining.
Nice. Oh, okay, I was there, man. He left.
Oh, he got went out.
What the fuck? He flashed from here, he picked left. I don't know, man.
Flash.
<laughs> Yeah, fuck that guy, man.
So he's too smart, guys. I thought he picked other side, but he picked us instead.
Can I O P? Can I O P?
Uh, I can draw you.
อันติยังไม่ได้ใช้เลย
I should recon for you. You push?
จอเล็กไม่ค่อยเห็นแต่ภาพมือถือนี่
Huh?
จบเลย ตอนแรก นึกว่าอะไรติด จอ
I'm going pipe, I'm going pipe.
ว่าหล่อจังครับเฮ้ยอะไรเนี่ย
I should recon for you ah.
ฝั่งขวาเฉยขอบคุณครับ
Okay, I'll just recon belt.
เป้าอะไรขอโค้ดด้วยได้ไว้เดี๋ยวให้นะเป้าดำสวัสดีโอ้ no
You just.
มิชูบี
One one kitchen, one kitchen, can you drone kitchen?
มิชูบีมิคัม
Wait, wait, wait.
One on site, one on site. Planting.
Okay, shoot, I didn't get.
เฮ้ย Oh fuck, my bad. One one chick one kitchen maybe.
Yeah.
One side, one side.
Spike planted.
Just second floor. Just second floor จริง
One enemy remaining.
Oh, he dead, he dead.
Dead, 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 dead.
Last player standing.
Ah, eh, mid, mid, mid.
I'm planting for you.
Ah. Okay, take off.
เฮ้ยไม่ได้ได้ไงอ่ะ
C T C T C T C T. Snowman, snowman.
ผมไม่ได้เจ็ดเอ้ยผมไม่ได้โซว่าได้ไงอ่ะเหี้ยอะไรวะเนี่ย What the fuck bro หรือว่าเป้านี้มันกากจริงๆแล้วเป้านี้อาจจะกากเป้ามันมองไม่เห็น <laughs> เป้ามันแบบต้องใช้ความตั้งใจในการเล็งมากอะเดี๋ยวเราไปเล่นนี่เป้าดำแบบบวกเฮ้ยเป้าดำแบบบวกดูดีอยู่นะ
Oh shit, my off. Sorry.
What, what do you want to do?
Your up, go.
Push?
Your up is in spawn.
Yeah, man.
Do you push, Ying?
Huh? Uh, no, no, too late. It's okay.
Get out of my way!
Careful up.
Nowhere to run!
Two more, two more. Nice, one more belt.
One enemy remaining.
Pipe, pipe, pipe. No, no, belt, belt.
Spike down A.
Reloading. Spike spotted A.
ก็ยังไม่ได้ใช้อันติอยู่ดี
Think they go mid again? No?
Yeah, I think so. Chamber has op, careful. Maybe they place.
Okay, I'll, I'll fast recon. Because I will throw it here.
They actually can use scan A. <laughs> Recon A, recon A. Yeah.
Oh, okay. Where?
Boy, Bobby, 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 there, Bobby.
You, you molly here?
Here.
I ah. I I mark chup chup chup.
You want to play? Let's play.
Pick up.
I got tag.
Shit, I fell.
Jet, jet. Yeah, drop.
Where? Top tube?
No, no,
B B B.
Pick up.
No tube, no tube.
Can you smoke down?
Yeah, on your wall. Wall up, wall up.
One top side. I mean one one top side. One yellow.
Is it all there or what?
Yeah, yeah, all, all.
I think, I think.
Yeah, I think all, I think all.
Spike down.
Spike that, spike that, spike that.
Yellow, yellow, yellow. I can flank.
เซ็ง
Teleport's ready.
thirty seconds left.
Behind me. You can go A.
No, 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 spike inside B.
Spike side,
We could not work out our differences.
Last round in the half.
ซ้อมหนักไหมพี่วันนี้ตั้งแต่สิบโมงอะวันเนี้ย
Okay, recon, I have drop. Ten man.
Oh, okay.
วันนี้แบบว่าสิบโมงหน้าคอมอะยันตอนเนี้ย
Right here.
They will B, they will B.
Scanning ahead.
โอ้ one is smoke.
B two B.
I เออ one orange.
Two B ไม่
กูโดนสโมก
แอนโซว่า
กูโดนวิธีเข้ามิดของตัวเองกูไม่คิดว่ามันจะทำบนโลกวันนี้มันมีคนกล้าทำแบบนี้ด้วยเหรอวะนอกจากกูเนี่ย
You can go back.
ประมาทไปหน่อย
Yeah, can you watch my mid? I'll drone it.
ซ้อมเร็วเลิกไวหรือซ้อมเร็วเพราะเพิ่ม map ที่ซ้อม
Planting A, planting
เพิ่มครับ ซ้อมเยอะ
Spike planted.
One yeah, holding.
Get mid.
เพราะว่ากากก็เลยต้องซ้อมเพิ่มมาสกิน
Gone.
Spotted.
One elbow, one elbow.
ทูทูเอลโบ
Last player standing.
My bad.
บนโลกใบนี้มันมีคนกล้าทำเหมือนกูด้วยเหรอวะ แม่งเอ้ยเซ็งวะ
Reloading.
Go.
Reloading.
Think, think, I mean the K O gonna suppress here, man. You know?
Yes, yes, I'll dodge it and I'll flash here.
Okay.
Reloading.
<laughs> กลับมากลับมาเป้านี้อีกละมองไม่เห็น เป้าแม่งเป้าแม่งมองไม่เห็นจริง เป้าดำจุดอะ
He has frenzy, he's just lower.
I can flash. Ready?
Now, now.
Flashing now.
One back side, one back side. Elbow.
Four.
แค่แฟง
Enemy A.
One after.
A lot here. When we go back?
Pardon, monsieur.
Rafters.
Spike down A.
Nice. Chamber rafters. Jet and Eh, no, Jet side also.
Jet.
Both there, both there.
Yeah, yeah, both there, both there.
Chamber half, chamber half.
Can you, can you mark this?
Minus
Can you mark this?
Yeah, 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 yeah. Go left, go left, go left, go left.
Player standing.
Teleport's gone.
Oh, nice, bro.
Come here, I'm gonna suck your dick, man. So
How did he whiff on Timber?
Because I'm lucky.
No, no, you good, you good. Okay, scan, Sova.
I'm
Can you flash for me? Can you flash for me?
I saw this.
Uh,
Yeah, yeah, can, can.
Thank you, man.
เดี๋ยวเป้าไปมาไม่หยุด
ตอกตัว
จะมีปาร์ตี้สระว่ายน้ำไหม
Much TikTok, man.
ไม่น่ามีครับ
Bleed. Flash.
Coaching, coaching.
There they are.
One elbow, one mid side, one mid side.
เฮ้ย เอ้า
One enemy remaining.
เดี๋ยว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 กูสลิงมาทีหลัง กูโดนแฟด
Guys, so good, guys, guys, so good, man.
ลองเป้าสีชมพูหน่อย
Where we go? You want to try B, guys? Oh, we just go A.
No, no, go A, go A.
โอเค เซอร์
Pick up drop. Pick up drop, bro.
I I think you can take my Vandal I have out.
Thanks.
โอ้ยบอมอยู่ที่กูอีก
Oh, everyone have line up, man.
Dash, dash, dash.
Dash, dash. The, the guy, man.
Left side elbow, I flashing.
Yeah.
Okay, one, just, you can just
Nice. One more by by.
One enemy remaining.
One more, one more. Wait, wait, wait.
Nice.
Everyone, I they just die, bro. You don't even kill them. They just die.
<laughs>
We keep going, eh?
เฮ้ยมันดีว่ะโอ้โหสามตัวบนเราแบบโหดจัดอะถ้าเล่นแบบนี้เป้าเป้าจุดมันไม่ทำงานว่ะมันต้องแบบเป้าบวกเข้าไปนัวแบบปัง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 กับเขาอะแบบเน้นนัวเน้นนัวเป้าดอทมันนัวไม่มันอะเป้าดอทมันแบบวางเป้าแล้วเจอแบบนี้แบบมันยิงยากมากเลย
Oh my god, so many, man.
Four, four,
Two more, two more.
โอ้อยู่สี่ก็จะตี
I think he
อยู่ห้าพวกกูก็จะตีมาดิเพราะพวกกูมีเทพสงครามอยู่ในทีมกูไม่สน
Oh my god.
พวกกูไม่สน มันสเต็กห้าแล้วอะเราก็ยังตีอะไม่มีคำว่าถอย
No, no, no. They were marked, I think.
Maybe let's just wait.
I think better.
Like ten seconds. Let's wait ten seconds.
Um okay, I love B.
ไอวอลบีไอวอลบี
Oh, they will be.
No, they walled A. They walled A. I think they're pushing
I mean I wall A.
Can can you um Can can do B, can do B. Yeah.
Okay, so we fake A. I mean B.
Yeah, yeah, I call you don't I call you.
I will flash.
You want to play? Let's play.
Oh no, I got back.
Can do don't.
So you, Pipo.
I'll drone, I'll drone, I'll just drone.
They know me.
So what here?
Fuck, belt.
I rotate now, chamber.
Yeah, can you walk up?
Wall going down.
Okay.
Toxin screen down.
Tell me if you have walk in.
Shit, the lineup.
I have recon ready. Tell, tell, tell.
Go go scan and drone A.
Up, can walk up. Oh, never mind. Up snowman.
Oh,
What the f-
Saw me, bro.
I got suppressed.
Oh, it's okay. Let's go.
Close, close.
พี่แบ็ก ไซด์
Four, four already, four already, man.
เยอะเชี่ยวหายกูสลิงไปแบบว่าเป็นล้านเลยเหรอพี่
วันท็อปไซด์
เอ้ยเอาดิ เทพสงคราม
One top side of me.
Up to.
กูเป็นเทพสงครามในทีม
แกซีที
มันแบ็กไซด์ติง
Enemy remaining.
เทียนิงโอ้
อ้าว
โอ้
อ้าว
โว้โว้โว้
จริง
Low, low, low. One hit, one hit, one.
ดัด
เอ้ย
One H P, no pressure. twenty H P.
เทพสงครามกูจัดให้ละ เอ
ยิงนาย
อ
G G. I love you, Jing.
Well played guys.
แทงฟอร์เดอะเกมบอก